รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดหนองคายครับ ต้องบอกว่าจังหวัดหนองคายนะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับลุ่มแม่น้ำโขงนะครับซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานนั่นเองนะครับภายในลุ่มน้ำโขงนะครับก็จะมีสัตว์น้ำต่างๆ โดยเฉพาะปลาหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับบินจึงเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับเพื่อมาดูกันว่าที่นี่นะครับมีปลาชนิดอะไรกันบ้าง โดยเฉพาะปลาที่อยู่ในลุ่มน้ำโขงนั่นเองนะครับติดตามชมได้ใน Update Thailand วันนี้ครับ เข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคายนั่นเองนะครับ เพื่อได้ข้อมูลให้ได้รายละเอียดมากยิ่งขึ้น ต้องถามพี่แดงก่อนละกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วทำไมจังหวัดหนองคายจะต้องมีการสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นมาด้วย
ก็นะครับในส่วนของ การจัดสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ
พื้นที่จังหวัดหนองคายนะครับซึ่ง อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับซึ่งมีชนิดพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเกือบพันชนิดนะครับที่มีอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ทำให้ทางจังหวัดนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดสร้างสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเพื่อรวบรวมในส่วนของ ชนิดพันธุ์สัตว์น้ำที่มีในลุ่มน้ำโขงนะครับเข้ามาจัดแสดงนะครับให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับตลอดจนในส่วนของสถานศึกษาต่างๆนะครับ
ครับถ้าจะให้แบ่งโซนของการจัดแสดงที่นี่นะเราแบ่งการแสดงเป็นกี่โซนครับ
ก็ในส่วนของการจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับมีการแบ่งโซนการจัดแสดงเป็น2โซนนะครับก็คือโซนน้ำเค็มก็คือทางเข้านะครับครึ่งหนึ่งด้านหน้าจะเป็นในส่วนของการจัดแสดงของโซนน้ำเค็มนะครับแล้วก็ด้านหลังครึ่งหนึ่งของชั้น2ตลอดลงไปสู่บริเวณชั้น1จะเป็นในส่วนของการจัดแสดงของพันธุ์สัตว์น้ำจืดนะครับ
ทีนี้โอ้โหวันที่บินเดินทางมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วของเราเนี่ยตั้งอยู่ติดกับประเทศลาวด้วยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาชมที่นี่มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเป็นวันทำการปกตินะครับวันอังคารถึงวันศุกร์นี้ก็จะเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เป็นในส่วนของโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆนะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นประชาชนคนไทยทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะครับจะเข้ามาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหนองคายเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ
แล้วเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาวสองแห่งด้วยกันของจังหวัดหนองคายถูกไหมฮะ ก็เดินทางได้สะดวก
ใช่ครับ
ต้องให้พี่แดงเนี่ยพาบินแล้วก็คุณผู้ชมไปดูข้างในหน่อย
ครับ
ว่าการจัดแสดงสัตว์น้ำโดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับผมก็เชิญเลยครับ
โอเค งั้นไปกันเลยครับเชิญครับ
ครับผม
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ตอนนี้พี่แดงก็พาบินเข้ามาภายในอควาเรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาจุดแรกเลยที่จะเจอก็คือโซนทะเล
ปลาทะเลนะครับ
โอ้ทำไมเราเอาโซนทะเลมาตั้งเป็นจุดแรกเลยครับพี่แดง
เนื่องจากว่าเราอยากให้ ประชาชนแถบทางอีสานตอนบนครับมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสในส่วนของการชมปลาทะเล
นะฮะ โอ
ไม่ต้องออกไปไกลถึงอควาเรียมที่อยู่ตาม
้
ใกล้กับทะเลนะครับ
ครับส่วนใหญ่เราเอาปลาทะเลชนิดไหนบ้างครับที่นำมาแสดงให้ประชาชนอีสานตอนบนได้ดูกัน
ก็จะเป็นกลุ่มปลาทะเลที่หาง่ายนะครับแล้วก็ไม่ติดพรบหรือว่าในส่วนของ
ครับ
สัตว์น้ำคุ้มครองครับ
ฮะ
ก็จะเป็นพวกปลาการ์ตูนนะครับ
อืม
พวกปลาหมอทะเลนะครับ แล้วก็ปลาเศรษฐกิจที่ทางชาวประมงที่เอาขึ้นมาขายเป็นปลา
อ๋อ ครับ
สำหรับในการประกอบอาหารเราก็นำมาจัดแสดงให้ชม
ครับ ส่วนใหญ่เหมือนปลาการ์ตูนอย่างนี้เด็กๆก็ชอบ
ใช่ครับ
เพราะว่าอาจจะเคยดูการ์ตูนในทีวีอยากจะมาเห็นตัวจริงที่นี่เราก็มีการจัดแสดงให้เห็นแต่ไฮไลท์ของที่นี่ไม่ใช่สัตว์ทะเลไม่ใช่ปลาทะเลแต่คือปลาน้ำจืด
ครับ ครับ ปลาน้ำจืดหลักๆนะครับที่เป็น
ฮะ
ในส่วนของไฮไลท์ที่นี่นะครับก็
ครับอยู่ตรงไหนฮะโซนไหนครับ
จะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
งั้นเดี๋ยวให้พี่แดงนำไปดูปลาน้ำจืดกันซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นี่นั่นเองนะครับ ตอนนี้พี่แดงก็พามาดูไฮไลท์ของอควาเรียมแห่งนี้นะครับนั่นก็คือปลาในลุ่มน้ำโขง
ใช่ครับ
นะตู้นี้นี่คือเป็นชนิดของปลาลุ่มน้ำโขง
ใช่ครับในส่วนของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายมีการจัดแสดงพันธุ์ปลาในลุ่มน้ำโขงประมาณ100 ชนิดนะครับ
100 ชนิด
ใช่ครับ
ครับเรื่องจริงแล้วในธรรมชาติเนี่ยมันมีหลายชนิดไหม
ในธรรมชาติของลุ่มน้ำโขงก็จะมีเกือบพันชนิด
พันชนิด
ก็จะมีกลุ่มปลาหายากใกล้สูญพันธุ์นะครับแล้วก็ปลาที่พบได้ทั่วไปนะครับการจัดแสดงก็จะมีประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ครับ เอาปลาใกล้สูญพันธุ์ก่อนปลาใกล้สูญพันธุ์นี่เป็นชนิดอะไรบ้าง
ก็จะมีครับยกตัวอย่างเลยนะครับก็จะเป็นยี่สกไทยนะครับ
ฮะ ยี่สกไทยครับ
ครับ แรดแม่น้ำโขงนะครับปลาบึกนะครับสายยูพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อปลาบึก ปลาบึกนี่ถือว่าเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วเหมือนกัน
ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับถือว่าเข้าขั้นวิกฤต
หายาก โอ
นะครับ
้
ผลกระทบจริงๆนะครับแม่น้ำโขงตอนนี้หลักๆเลยก็คือ พื้นที่ตอนบนจะมีการสร้างเขื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ทำให้การไหลของน้ำค่อนข้างผิดไปจากธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
ทำให้บางทีสัตว์น้ำหรือว่าปลาหลงฤดูนะครับ ทำให้การสืบพันธุ์วางไข่ค่อนข้างยากกว่าเดิมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ความเสื่อมโทรมของในส่วนของ แม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
การกัดเซาะ ของ ฝั่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้แหล่งน้ำมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะครับการสืบพันธุ์วางไข่ค่อนข้างที่จะยากกว่าเดิมนะครับ
ครับ
บางทีการว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไป สืบพันธุ์วางไข่ในตอนบนของแม่น้ำโขงก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ
โอ้ ทราบว่าหนองคายนะครับมีปลาประจำจังหวัดมีสัตว์ประจำจังหวัดก็คือปลายี่สก
ครับ
ทำไมถึงเอาปลายี่สกมาเป็น สัตว์ประจำจังหวัดของหนองคาย
ก็ในส่วนของการหยิบยกสัตว์น้ำขึ้นมาเป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดก็คือ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคายนะครับมีการเพาะขยายพันธุ์ปลายี่สกนะครับได้เยอะปัจจุบันถูกนำขึ้นมาเป็นปลาสวยงามในส่วนของนักเลี้ยงปลาสวยงามนะครับก็จะเอามาเลี้ยงเป็นปลาตู้นะครับ
ครับ ครับอันนี้คือปลาประเภทที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วมีปลายี่สกมีปลาบึกแล้วก็มีปลาแรดทีนี้ก็จะมีปลาทั่วไปด้วยที่จัดแสดงอยู่มีปลาอะไรบ้างครับที่เราเห็นพบเห็นได้ทั่วไปเลย
ครับ ปลาทั่วไปที่มีจัดแสดงในนี้นะครับก็จะมีปลาตะเพียนทองนะครับปลากระแหตะเพียนขาวนะครับมีปลาเทโพปลาเทพานะครับมีช่อนงูเห่าแม่น้ำโขงนะครับเสือตอลายเล็กผมยกให้เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับในแม่น้ำโขงนะครับ
โอ้ ครับ ฮะ ถามนิดนึงว่าจริงๆแล้วสมมติว่าเป็นปลาทะเลเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันก็ไม่สามารถกินได้นะมันมีพิษ
ครับ
ถ้าเป็นปลาลุ่มน้ำโขงเนี่ยสามารถทานได้ทุกชนิดไหม
ปลาลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็จะสามารถทานได้เกือบทุกชนิดยกเว้นพวกปลาปลากระเป้านะครับซึ่งบางทีอาจจะ ในส่วนของอวัยวะภายในนะครับอาจจะมีพิษนะครับ
อ๋อ
ทำให้บางทีอาจจะกินแล้วเมาหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
ครับนี่ฮะได้ความรู้นะครับได้เห็นแล้วว่าปลาบางชนิดตอนนี้เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับสำหรับปลาในลุ่มน้ำโขงแต่ก็ยังมีปลาอีกหลายชนิดที่เราเห็นทานได้ด้วยแล้วก็เป็นปลาสวยงามด้วยนั่นเองนะครับ นี่มาถึงปลาที่บอกว่าเป็นปลาที่สวยงามนะครับชื่อว่าปลาเสือตอลายเล็ก
ในแม่น้ำโขงนะครับ เป็นที่เดียวนะครับที่มี ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่นะครับ
เอาเหรอฮะ
ครับ
แม่น้ำทั่วไปนี่ไม่มี
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่มีความสำคัญในแง่ของการเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะครับขึ้นตู้โชว์นะครับต่างๆนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเสือตอที่เป็นเสือตอลายใหญ่ของไทยนะครับอันนั้นสูญพันธุ์ไปจากแหล่งน้ำธรรมชาติของเมืองไทยแล้วนะครับ ที่มีเห็นก็จะเป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอินโดนีเซียบ้างเวียดนามหรือแม้แต่ทางกัมพูชานะครับ
อ๋อ ครับ นี่เห็นไหมปลาน้ำจืดก็สามารถเลี้ยงเป็นปลาสวยงามได้นะครับและที่สำคัญถ้ามาที่นี่ก็จะได้เห็นปลาเสือตอลายเล็กซึ่งเป็นปลาที่มีเฉพาะในลุ่มน้ำโขงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือปลาเทโพ
เทโพครับ
จริงๆแล้วทำไมเทโพหรือปลาบึกอะไรทำไมหน้าตาเขาคล้ายๆกันนะมันสังเกตยังไงครับ
พวกนี้ นะครับจะเป็นปลาในวงสวายนะครับซึ่งจะมีหลายชนิดอยู่ในวงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเทโพจะคล้ายกันกับเทพาแต่ข้อสังเกตจุดสังเกตก็คือจะมีจุดดำๆนะครับอยู่บริเวณครีบหูเป็นข้อแตกต่างระหว่างเทโพกับเทพานะครับ
ครับ ครับ ถ้ามีครีบหูสีดำแบบนี้ก็คือเป็นเทโพแต่ถ้าลักษณะแบบนี้เลยแต่ไม่มีสีดำก็คือเทพา
เทโพครับ เทพานะครับแล้วก็กระโดงหลังนะครับครีบกระโดงหลังจะยาวกว่านะครับถ้าเป็นเทพานะครับ
อ๋อ โอ้ นี่อย่างกับปลาฉลามเลยนะเนี่ยมันหูฉลามเลยนะยาวมากแล้วถ้าเป็นปลาบึกเนี่ยจะแตกต่างกับพวกนี้ยังไง
ครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นปลาบึกนะครับข้อสังเกตนะครับตาจะอยู่ต่ำกว่าระดับมุมปากหัวก็จะค่อนข้างใหญ่ถ้าเป็นปลาที่อายุค่อนข้างเยอะจะมีจุดน้ำหมึก
อือฮึ
จุดดำๆตามตัวนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือบึก
วงนี้เนี่ยนะจำแนกยากเหมือนกันนะครับวงสวายปลาสวายปลาบึกปลาเทโพและปลาเทพา
ครับ
นี่ก็คือปลาน้ำจืดลุ่มแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับแต่มาที่นี่เห็นว่ามีกิจกรรมไฮไลท์ด้วยใช่ไหมครับพี่แดงคืออะไรครับ
ครับ การดำน้ำให้อาหารปลานะครับถ้าเป็นวันอังคารถึงวันศุกร์จะมีรอบเดียวก็คือ 14 นาฬิกา
ครับ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์จะมีอยู่2รอบนะครับรอบ 11 นาฬิกากับ 14 นาฬิกานะครับ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการให้อาหารปลากันในตู้โชว์ใช่ไหมเอาตรงนู้นเดี๋ยวตามไปเลยครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
โอ้หลังจากที่เราไปดูการให้อาหารปลาแล้วต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับปลาเหล่านี้เนี่ยที่เขาไปให้อาหารกันเป็นอาหารอะไรครับที่พี่เขาให้อ่ะ
ใช่ครับ ก็จะมีในส่วนของ กล้วยหั่นชิ้นนะครับแล้วก็ผสมกับอาหารปลาน้ำจืดนะครับเป็นอาหารเม็ดนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ปลาที่เข้าไปกินก็จะเป็นปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับที่ว่ายตามนักประดาน้ำนะครับเพื่อที่จะเข้าไปกินอาหารกับมือนะครับ
ฮะ ครับ
ก็จะมีปลาสวายบ้างนะครับที่เข้ามากินนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นกลุ่มตะเพียนนะครับก็จะเป็นตะเพียนทองกระแหตะเพียนขาวพวกนี้ครับที่เข้ามากินนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ปลาแรดพวกนี้ครับ
เหมือนกับเป็นผู้มีอิทธิพลมากเพราะว่าเคลื่อนตัวไปทางไหนเนี่ยก็จะมีปลาเนี่ยตามไปทางนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญคือน้องๆเด็กๆเนี่ยชอบมากกรี๊ดกราดกันเลยนะฮะพี่แดงถือว่าเป็นหนึ่งคนด้วยใช่ไหมที่ไปทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ ครับ ใช่ครับก็จริงๆการที่ลงไปแล้วนักท่องเที่ยวรู้สึกชอบนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะครับที่ผู้ปกครองพามานะครับก็จะชอบเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ อืม
เวลาเห็นนักประดาน้ำลงไปนะครับ
ใช่
แล้วเวลา ปลาเข้ามากินอาหารกับมือเรานะครับน้องๆก็จะรู้สึกว่าเป็นความชอบมีความ ตื่นเต้นนะครับอยากที่จะชมนะครับก็ถือว่าทำให้ในส่วนของนักประดาน้ำเองก็มีความสุขนะครับที่จะ
ครับ ครับ
ลงไปทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับลงไปโชว์นะครับ
ดังนั้น มากันได้นะครับหลังจากที่เราเห็นการให้อาหารปลาแล้วปลาเยอะมากๆเลยนะครับมาอีกจุดหนึ่งนะซึ่งก็เป็นจุดเดียวกับที่ให้อาหารปลาก็คือตรงนี้เป็นอุโมงค์
อุโมงค์ปลาน้ำจืดนะครับ
โอ้โห เหมือนกับเรามาเดินอยู่ใต้แม่น้ำเลยนะฮะเพราะว่าเราได้เห็นปลาแบบใกล้ชิดมากในนี้เนี่ยมีปลาอะไรบ้างครับที่เห็นเป็นกลุ่มๆเป็นหมู่อยู่เนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ จะมีกลุ่มหรือว่าวงตะเพียนนะครับก็จะมี
อ๋อ
ตะเพียนขาวนะครับตะเพียนทอง
ครับ
ปลากระแหนะครับพวกนี้นะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมียี่สกเทศนะครับ
ฮะ
นวลจันทร์เทศนะครับ
ครับอุโมงค์นี้มีความยาวเท่าไหร่ครับพี่แดง
ในอุโมงค์ใต้น้ำนี้นะครับความยาวก็ประมาณ30เมตรนะครับแล้วก็ลึก8เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดที่ลึกที่สุดนะครับ
โอ้ย ครับ
ในเมืองไทยนะครับ
ในเมืองไทย
ครับผม
จุดนี้เนี่ยถ้าใครมาปุ๊บส่วนใหญ่ก็มักจะถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็เด็กๆก็จะชอบมากเลยดังนั้นมาแล้วพลาดไม่ได้เลยที่จะมาถ่ายรูปกับอุโมงค์ปลานะครับที่มีความลึกที่สุด
ครับ
นะถึง8เมตรด้วยกันแล้วก็นี่ยาว30เมตรด้วยกัน
ครับ
เดินลงมาถึงโซนสุดท้าย
ครับผม
โซนนี้คือโซนอะไรครับพี่แดง
เป็นบ่อเปิดหรือว่าทัชพูลนะครับสามารถสัมผัสได้ตามคอนเซปต์นะครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้อง
ครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ
ฮะ
นะครับว่าสัตว์น้ำในตู้นี้หรือว่าปลาชนิดนี้ค่อนข้างที่จะมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย
โอ้
ห้ามหย่อนมือหรือว่าจุ่มมือลงไปนะครับบางทีเขาคิดว่าเป็นอาหารอาจจะกัดเราได้นะครับ
ครับครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาประเภทไหนครับที่เอามาจัดแสดงในโซนนี้
ครับผม ในโซนนี้นะครับก็จะมีทั้งกลุ่มปลาที่มีถิ่นกำเนิดจากต่างประเทศนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ปลาที่อยู่ในลุ่มน้ำในเมืองไทย
ครับ
หลายๆลุ่มน้ำหลายๆแม่น้ำนะครับนำมาจัดแสดงนะครับ
อืม ครับ ครับ
ในโซนชั้นล่างนี้นะครับ
อ๋อซึ่งเป็นน้ำจืดหมดเลยแต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเดินมาผมเห็นเต่า
ใช่ครับ ครับ
แต่เต่าเนี่ยมันว่ายอยู่ในน้ำอันนี้คือเต่าทะเลหรือเปล่าหรือเต่าน้ำเค็มหรือว่ายังไงฮะ
เป็นเต่าน้ำจืดนะครับ
เต่าน้ำจืด
ชื่อของเขาก็คือเต่าจมูกหมูนะครับหรือว่าชื่อในกลุ่มพวกที่เลี้ยงปลาสวยงาม
ฮะ อ๋อ
ก็จะเรียกเต่าหมูบินนะครับ
เต่าหมูบิน
เขาจะสามารถอยู่ในน้ำได้ตลอดโดยไม่ขึ้นมาบนบกก็ได้นะครับช่วงที่ขึ้นมาบนบกก็คือช่วงขึ้นมาสืบพันธุ์วางไข่นะครับพวกนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ ครับ ครับ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้เราสามารถพบเห็นได้ด้วยทั่วไปไหมครับหรือว่าหายากประเภทนี้
เป็นเต่าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
นำเข้ามาในเมืองไทยก็มีการเพาะขยายพันธุ์ได้บ้างนะครับ
อ่าฮะ ฮะ
แต่หลักๆเลยก็คือนำเข้านะครับแล้วก็นำมาเลี้ยงเป็นเต่าสวยงามนะครับสามารถเลี้ยงอยู่ในตู้ปลาได้ครับ
อืม ครับส่วนอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นปลาต่างประเทศแน่นอนนะครับเคยเห็นอยู่แล้วเขียนด้วยว่าห้ามจับระวังอันตรายเพราะปลาชนิดนี้มันดุใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ครับบางทีนักท่องเที่ยวไม่รู้อาจจะไปหย่อนมือลงไปครับเขาเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นอาหารนะครับ
เออ พี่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 
<laughs>
<laughs> กลัวแทนเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เขาก็จะมีการงับได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้คือปลา
เป็นปลาอาราไพมานะครับหรือชื่อที่เรารู้จักกันก็คือช่อนอเมซอนนะครับ
อ๋อช่อนอเมซอน
แต่ต่างประเทศ
โอ้ย
เขาขายเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับก็คือเป็นปลาเนื้อนะครับนำขึ้นมา
ทานได้
ทานได้ครับเนื้อแดงดีครับ
อ๋อ โอ้ครับ
แต่บางทีการนำเข้ามาในเมืองไทยก็เป็นสัตว์น้ำสวยงามนะครับเป็นปลาสวยงาม
สังเกตแล้วเนี่ยช่อนอเมซอนเนี่ยเป็นปลาค่อนข้างใหญ่
ใหญ่ครับ
เคยมีบันทึกสถิติไหมว่ามันหนักประมาณเท่าไหร่หรือความยาวประมาณเท่าไหร่
ความยาวก็จะยาวได้ถึง3 เมตรนะครับ
3 เมตร
ครับน้ำหนักก็น่าจะหลายสิบกิโลกรัมนะครับ
โอ้ ครับ
อาจจะหนักไปได้ถึง100 กิโลกรัมนะครับพวกนี้นะครับ
โอ้
ใหญ่ถือว่าใหญ่มากๆครับ
ถ้าเราไปว่ายน้ำแล้วไปเจอเขาเนี่ยเขาจะทำร้ายคนไหมปลาพวกนี้
โดยหลักโดยธรรมชาติ ของสัตว์กับคนนะครับเมื่อเจอกันบางทีการที่จะ ป้องกันตัวก็คือเขารู้สึกว่าเขาจะเกิดอันตรายนะครับ
ครับ
อาจจะมีการพุ่งชนประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
งั้นก็ห่างๆเอาไว้อย่าไปเข้าใกล้เขา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
นะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับถ้าใครไปว่ายน้ำแล้วไปเจอปลาประเภทนี้ตัวใหญ่ๆก็อยู่ห่างกันไว้ดีกว่า
ใช่ครับ
มาที่นี่นะครับนอกจากเราจะได้เห็นปลาตัวเป็นๆที่แหวกว่ายไปแล้วเนี่ยฮะเรายังได้เห็นกระดูกปลาหรือว่าก้างปลานั่นเอง
ครับ
โอ้โหนี่คือปลาอะไรฮะ
ตัวนี้คือปลาบึกนะครับ
ปลาบึกที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ก็ ใหญ่นะครับตัวนี้หนักกว่า100 กว่ากิโลกรัมนะครับ
ครับ
120ได้นะครับ
ครับคือถ้าเราเอาเนื้อมันออกเอาหนังมันออกก็จะเห็นแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับโครงสร้างของกระดูกปลาบึกเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ในส่วนของส่วนหัวนะครับแล้วก็
โอ้
ครีบหลังนะครับ
ครับ
มีครีบหางนะครับ
ครับ
แล้วก็กระดูกแกนหลักนะครับ
อือฮึ
พวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ครีบก้นนะครับ
ครับ
ที่เป็นครีบท้องนะครับตรงนี้นะครับมีเหงือกนะครับ
อืม มีเหงือกด้วยโหยเหงือกนี่ใหญ่มากเลย
ครับ แต่ในส่วนของครีบไขมันไม่ได้เก็บไว้นะครับสตัฟเป็นโครงนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ดูได้ศึกษานะครับว่าภายในของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของโครงกระดูกในส่วนของ
ครับ ครับ
ประมงก็จะเป็น taxonomy นะครับพวกนี้นะครับ
ครับ อ๋อซึ่งเป็นวิชาที่ต้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ต้องเรียนนะครับ ครับต้องเรียน
นี่เราได้เห็นโครงสร้างของมันนะครับว่าปลาบึกเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นราชินี
ครับ ลุ่มน้ำโขง
ของลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
โครงกระดูกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้ต้องบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยสำหรับการมาอควาเรียมของจังหวัดหนองคายนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดหนองคายแล้วอยากจะมาสถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องเดินทางมายังไงครับ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับตั้งอยู่ในภายในของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับใช้ถนนเส้น เฉลิมพระเกียรตินะครับทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ
ครับ อืม
เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าจะเข้าตัวเมืองหนองคายจะมีถนนเส้น เลี่ยงเมืองนะครับก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
เส้นถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับเข้ามาในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายก็จะตั้งอยู่ในภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ
ก็เคยมามข
ใช่ครับ
หนองคายก็จะถึงเลยอยู่ข้างในมเลยนะครับ
ถึงเลยครับครับผม
วันทำการครับถ้าใครจะมาเราเปิดทำการวันไหนบ้าง
ในส่วนของวันทำการนะครับเราเปิดทำการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ในส่วนของวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดทำการนะครับ
ครับ
เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
หยุดทุกๆวันจันทร์นะครับ
ทุกๆวันจันทร์นะครับ
แต่ถ้าวันจันทร์นั้นตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดทำการตามปกตินะครับ
โอเคนะครับนะค่าเข้าชมเราคิดอัตราค่าเข้าชมยังไงบ้าง
ครับ ในส่วนของค่าเข้าชมนะครับ เด็ก 30 บาท
ครับ
ผู้ใหญ่ 50 บาทนะครับชาวต่างชาติ 100 บาท
ครับ
แต่ถ้าในส่วนของเด็กส่วนสูงไม่เกิน 90 เซนติเมตรนะครับเราให้เข้าชมฟรีนะครับพระสงฆ์คนพิการนะครับ
ครับ
ก็รับบัตรฟรีนะครับ
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของพี่น้องทางฝั่ง
สปป.
สปป.
ลาว
ลาวนะครับที่เข้ามานะครับถ้าท่านแสดงหนังสือเดินทางนะครับหรือว่า border pass นะครับท่านก็จะได้รับส่วนลดในราคาคนไทย
โอ้ต้องบอกว่าได้ครบทุกเรื่องราวเลยนะครับเราได้เห็น ทั้งสัตว์น้ำที่เป็นทั้งน้ำจืดนะครับแล้วก็ที่เป็นทั้งน้ำทะเลนะครับแต่ที่นี่เน้นๆเลยถ้าใครอยากจะเรียนรู้ปลาลุ่มน้ำโขงก็ต้องมาที่นี่นะครับเราได้เห็นวิถีชีวิตเราได้เห็นการให้อาหารปลาที่แบบใกล้ชิดมากๆเลยนะครับดังนั้นใครสนใจจะต้องมาให้ได้เลยนะครับที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายวันนี้รายการต้องขอบคุณพี่แดงนะครับที่ให้ข้อมูลให้รายละเอียดแบบครบถ้วนกับทางรายการนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าปินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ